สวัสดีครับวันนี้เกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับมีข่าวสารของอีเวนต์ใหม่ครับซึ่งเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่มากๆครับแต่บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามีอีเวนต์นี้มาแล้ว เพราะอีเวนต์นี้ครับเป็นอีเวนต์ที่หน้าปกของอีเวนต์นั้นค่อนข้างจะเล็กมากๆครับนี่เลยครับอีเวนต์ของการล่าสมบัตินะครับ อีเวนต์นี้ครับจะมาวันนี้ครับถึงวันที่ 15 นะครับวันนี้ถึง 15 10 โมงเช้านะครับ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ล่าสมบัติตามชื่อเลยครับ วิธีการเล่นก็คือแค่คุณลงเล่นด่านครับคุณลงเล่นด่านของอีเวนต์นี้ก็จะมี 2 ด่านครับจะเป็นด่านของลูฟี่กับด่านของหนวดดำนะครับลงไปเล่นเพื่อเก็บไอเทมครับซึ่งไอเทมนั้นๆก็คือชิ้นส่วนแผนที่ครับนี่เลยด่านของลูฟี่กับด่านของหนวดดำนะครับ ซึ่งถ้าคุณลงแบบยากสุดครับมันจะการันตีเลยว่าจะ drop ไอ้เจ้าชิ้นส่วนแผนที่แบบนี้ประมาณ 5 อันนะครับต่อการลง 1 รอบนะนี่คือชิ้นส่วนแผนที่นะครับซึ่งคุณต้องลงทั้งด่านของลูฟี่และด่านของหนวดดำนะครับเพราะชิ้นส่วนแผนที่นั้นมันคนละอย่างกันนะครับนี่เลยของหนวดดำครับจะเป็นชิ้นส่วนแผนที่ของสีม่วงนะครับ ของลูฟี่จะเป็นชิ้นส่วนแผนที่ของสีส้มนะครับก็ต่างกันเนาะ ซึ่งถ้าคุณเก็บครบตามจำนวนครับก็จะได้ของรางวัลมากมายนะครับของรางวัลมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ก็ของรางวัลครับจะมีของรางวัลส่วนตัวและของรางวัลส่วนรวมนะครับซึ่งของรางวัลส่วนรวมนั้นก็ง่ายๆครับแค่คุณลงเล่นไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆจน ทุกคนครับทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเก็บแผนที่หรือชิ้นส่วนแผนที่เนี่ยครบตามจำนวนซึ่งตามจำนวนนั้นไม่แน่ใจครับว่าต้องเท่าไหร่ก็ดูเปอร์เซ็นต์ครับถ้าหากครบ 100% เมื่อไหร่ก็จะได้ของรางวัลส่วนรวมไปครับซึ่งของรางวัลส่วนรวมตรงจุดนี้ คุณจะเล่นอีเวนต์นี้หรือไม่เล่นก็ตามถ้าได้มาได้ทุกคนนะครับจะแจกทุกคนทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่คือของส่วนรวมนะ ส่วนของส่วนตัวครับของส่วนตัวนั้นก็จะแบ่งออกเป็นของรางวัลของด่านลูฟี่กับของรางวัลของด่านหนวดดำนะครับซึ่งของรางวัลของด่านลูฟี่นั้นหลักๆก็คือคาเวนดิสร่างใหม่ครับ ของรางวัลของด่านหนวดดำก็คืออาคาอินุร่างใหม่ครับ ซึ่งคาเวนดิสกับอาคาอินุ2ตัวละครตัวนี้คือตัวละครพิเศษนะครับที่ไม่สามารถหาได้จากกาชาหรือจากที่อื่นนอกจากอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเลยอีเวนต์นี้ผมแนะนำให้ลงเล่นนะครับเพราะถ้าหากพลาดอีเวนต์นี้ไปไอ้เจ้าคาเวนดิสกับอาคาอินุ2ตัวละครตัวนี้ อาจจะหาไม่ได้อีกแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นควรจะลงเล่นนะครับ ซึ่ง ของรางวัลนั้นจะได้ขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนแผนที่ที่คุณเก็บได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าหากคุณเก็บชิ้นส่วนแผนที่ของด่านลูฟี่หรือสีส้ม ครบ 3 อัน คุณก็จะได้คาเวนดิสไป 1 ตัว และให้เก็บครบอีก 50 และ 100 ครับ สูงสุดก็คือ 100 นะครับ ถ้าหากคุณเก็บชิ้นส่วนแผนที่ของหนวดดำหรือลูฟี่ครบ 100 ก็จะได้ไปเลยคาเวนดิสและก็อาไคนุพร้อมกับลูกแก้วในการอัปเกรด 100% นะครับ เพราะฉะนั้นครับขั้นต่ำครับขั้นต่ำของอีเวนต์นี้ที่คุณควรจะเล่นให้ได้ก็คือ พยายามเก็บชิ้นส่วนแผนที่ของด่านลูฟี่และด่านของหนวดดำให้ได้ขั้นต่ำ100 ชิ้นนะครับ เน้นย้ำเลย พยายามเก็บให้ได้ 100 ชิ้นนะครับ ขั้นต่ำนะครับ เพราะจะได้ไอ้เจ้าคาวันดิสกับอาไคนุอัปเกรดแบบ 100% มานะครับ และถ้าหากเก็บชิ้นส่วนแผนที่ครบ 145 ชิ้น ของด่านลูฟี่ได้ไปเลยเพชร 16 เม็ดและของด่านหนวดดำได้เพชรไปเลยอีก 16 เม็ดหมายความว่าถ้าคุณเก็บครบ 145 เม็ดทั้ง 2 ด่าน คุณก็ได้เพชรไปเลย 32 เม็ดนะครับ รวมๆกันคือ 32 เม็ดนะ เยอะมากๆเลย และถ้าหากเก็บแผนที่ครบ 150 แล้วก็ 190 ครับ ได้ตั๋วสีทองไปอีก 2 ใบ 2 ด่านก็ไป 4 ใบนะครับ แล้วก็เก็บแผนที่ครบ 260 อันนะครับ ได้ไปเลยสายไหมบวก 300 นะครับ โคตรแจ่มเลย สายไหมบวก 300 ครับ 2 อันนะครับ และก็รางวัลสูงสุดครับ รางวัลสูงสุดก็คือตั๋วสีแดงครับ ซึ่งตั๋วนี้ครับ ถ้าได้มากดรับตรงเมลนะครับ หรือจดหมายนะครับ ตั๋วนะครับ คือตั๋วที่ถ้าได้มาปุ๊บจะเปิดและจะการันตี 6 ดาว 1 ตัวนะครับ ซึ่งตั๋วนี้ครับ มีโอกาสที่คุณจะเปิดได้คาตาคุริ ลูฟี่ หนวดดำ และก็ซาโบร่างใหม่ด้วยนะครับ ไคโดก็มีนะ ตั๋วนะครับ คุณต้องเก็บชิ้นส่วนแผนที่ครับ ให้ครบ 300 ชิ้นนะครับ เก็บของลูฟี่ 300 ชิ้น ได้ตั๋วแดง 1 ใบ เก็บครบ 300 ชิ้นของด่านหนวดดำ ได้ตั๋วแดงอีก 1 ใบนะครับ รวมๆกันได้ 2 ใบนะครับ เป็นอีเวนท์ที่แจกเยอะมากๆ และอีเวนต์นี้ครับ จะมีตัวละครพิเศษบางตัวครับ ที่จะเพิ่มของ drop เพิ่มเติมมากขึ้นครับ สมมุติคุณลงด่านแบบยากครับ จะ drop อยู่ที่ 5 ชิ้น ต่อการลง 1 รอบ ถ้าหากคุณต้องการเพิ่มของ drop ครับ จะมีตัวละครบางตัวครับ ที่สามารถเพิ่มของ drop ได้นะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่ๆและเพิ่มของ drop ได้ จะเพิ่มของ drop ครับ 2 ชิ้นต่อ 1 ตัวก็คือลูฟี่ร่างใหม่ ซาโบร่างใหม่ หนวดดำร่างใหม่ คาตาคุริร่างใหม่ 6 ดาวครับ 4 ตัวละครนี้ 6 ดาวตัวละครใหม่ ถ้าคุณเอาลงเล่นจะเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น 2 ชิ้นนะครับ ซึ่งผมไม่มีเลยสักตัว <laughs> ไม่มีเลยสักตัว และก็จะเพิ่มของ drop 1 ชิ้น ก็จะมีโบอาร่างใหม่ 5 ดาว ลอร่างใหม่ 5 ดาว มิงโก้ร่างใหม่ 5 ดาว เอเนลร่างใหม่ 5 ดาว ลูฟี่นี่น่าจะเป็นลูฟี่ตัวละครฟรีนะครับ ก็เพิ่มของ drop ไปเลย 1 ชิ้น ซึ่งผมก็ไม่มีเลยสักตัว โคตรแย่ ก็ไอ้เจ้าพวกลอโบอา มิงโก้ เอเนลนั้นก็คือตัวละคร 5 ดาวในกาชาตอนนี้นะครับ ที่เป็นตัวละครใหม่เนาะ ก็เพิ่มของ drop 1 ชิ้นนะครับ และก็จะมีตัวละครที่จะมีโอกาสเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น 1 ชิ้น 50% ก็จะมีนามิ แล้วก็ชอปเปอร์คุงที่เป็นตัวละครพิเศษที่เปิด 2 ครั้งและจะการันตี จะมีโอกาส 50% ในการเพิ่มของ drop 1 ชิ้น 50% นะครับ และก็จะมีพวกกลุ่มหมวกฟางครับที่เป็นตัวละครฟรีสีเหลืองสามารถเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น 1 ชิ้นโอกาส 50% นะครับ ซึ่งกลุ่มหมวกฟางพวกนั้นคุณสามารถไป drop ได้นะครับ ที่เป็นตัวละครฟรีนั้น สามารถ drop หาได้จากอีเวนต์ตรงนี้ นี่ครับ คุณสามารถไปหา drop มาจากด่านนี้นะครับ ด่านนี้เลย นี่ครับ สามารถ drop หาพวกโซโลซันจิโรบินจัง และก็โซคิงจากด่านนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้สามารถมีโอกาส 50% ในการเพิ่มของ drop ของด่านอีเวนต์ของหนวดดำกับลูฟี่เพิ่มเติมขึ้น 1 ชิ้นนะครับ โอกาสติด 50% เนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีตัวละครใหม่ๆนั้นจัดทีมเต็มยศไปเลยไปลงผมว่าผ่านโคตรง่ายเลย แต่ถ้าใครที่ไม่มีแบบผมก็ต้องมาจัดทีมกันใหม่อะเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกนะครับ อาจทำเป็นคลิปแยกเนาะวิธีการลงเล่นนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะบอกแค่ข่าวสารก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่เกตาคลิปนะ สวัสดีครับ